มือสั่นเลยค่ะตอนนี้นะคะ ในมือซีนี้นะคะคือ iPhone Air นะคะซีอยากจะบอกทุกคนว่าตอนแรกซีนึกว่ามันขายแค่เฉพาะความบาง ของจริงสวยมากทุกคน คือถือว่าทุกรอบเนี่ยซีจะทำการจับรุ่น Pro กับ Pro Max ก่อน เพราะเป็นรุ่นที่มีนวัตกรรมมากที่สุดนะคะ แต่ในปีนี้นะคะ iPhone Air เนี่ยเหมือนเป็นลูกคนกลางนะคะ ในครอบครัวของ iPhone 17 Series ออกมาทั้งหมด 4 ตัวค่ะ แต่ตัวที่น่าสนใจมากๆคือ iPhone Air นี่คือตื่นเต้นมากนะคะ นี่ตรงมือซีนี้นะคะ จะเห็นว่านี่คือความบางอะทุกคน บางแบบบางมากอะแล้วดูความสวยดิ เห็นป่ะมัน bling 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 เลยอะค่ะ แล้วรอบนี้นะคะ คือเขาทำเคสทำ bumper ทำแบบว่าสาย cross body มาครบเลยจริงๆนะคะ บอกได้เลยว่าสวยจริงๆ แล้วก็คือด้วยความที่ตัวเนี้ยมันออกมาไม่ประดับประเดิดเลยนะคะ คือกรอบเลนส์เนี้ยดูสิคะ มันแทบจะดูเป็นชิ้นเดียวกันกับตัว body เลยด้วยซ้ำนะคะ สวยมากเลยทุกคน กรี๊ดมากอะ่ะสิจะลองถ่ายภาพให้ดูนะคะ อ้วกนี่ นี่ สุดอะว้าวเฮ้ย มันคิดจะแตกมาถามจริง
นี่แกร่งเป็นเกราะเลยค่ะ ก็คือทุกคนรู้ว่าจอ iPhone 17 เนี่ย แข็งแรงแหละ แต่พอเราซื้อเครื่องใหม่มันก็คือไม่ได้ เราก็ต้องแบบว่าติดฟิล์มกระจกกันรอยอยู่ดี นี่นะคะ ฟิล์มกระจกเต็มจอ ลงโค้ง 3D Corning Elite Glass ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นฟิล์มกระจกเลนส์กล้อง Sapphire จากแบรนด์ Ablemen รอบนี้เน้นกันรอยดีกว่ากระจกทั่วไป 4 เท่านะคะ เพราะว่าผลิตจากกระจก Corning เดียวกันกับจอ iPhone อัปเกรดเคลือบสารกันรอยพิเศษ DLC ไว้กันรอย 20,000 ครั้ง คัตเตอร์ กุญแจ ขูดกรีดฟิล์ม ฟิล์มยังรอด การตกสูงสุด 3 เมตร เพราะว่าฟิล์มเขาบอกว่ายืดหยุ่นมากทีเดียวนะคะ เนี่ย งอเกินสะพานโค้งไปไกลแล้ว รับประกัน 5 ปีด้วยกันค่ะ อีกชิ้นนะคะ อย่ามองข้ามนะคะ บอกเลยนะคะ แนะนำติดเลยค่ะ กระจกเลนส์กล้อง sapphire ใช้ sapphire แท้ 100%ตัวนี้ทนรอยขีดข่วน แต่มันใสค่ะ ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอยังคงชัดแจ๋วนะคะ สีกรอบเลนส์ตรงกับสีเครื่อง ซึ่งเขาอันนี้รับประกัน 120 วันด้วยค่ะ แตกเปลี่ยนใหม่เลยค่ะ ก็คือดูแล iPhone 17 กันดีๆ จะได้ทนทานใช้อีกนานสวยยาวๆนะคะ เพื่อนส่งต่อในปีหน้า เราจะได้ไม่เสียมูลค่าค่ะ นี่นะคะ ติดนี่ฟิล์มกระจก Ablemen ใต้คลิปซีแจกโค้ดส่วนลด 100 บาทให้ด้วยนะคะ